มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษลด 60% เดือนมิถุนายนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ 2 เล่มนี้นะครับ รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริด คอร์สแรกนะครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 32 อันนี้ผมสอนทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก DR ทองคำกองทุนคริปโต เริ่มเรียนวันที่ 17 ก็จริงนะครับ แต่เรียนไปแล้ว 2 ครั้งยังเรียนย้อนหลังทัน เราจะเริ่มจัดเต็มกันสัปดาห์หน้านะครับ ตอนนี้ยังเป็นราคา 4,900 บาทอยู่ การเรียนนะครับสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่งหรือวันพฤหัส 6 โมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด สามารถดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็มนะครับ ผมจะมีการสรุปตลาดและวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคารนะครับ เนื้อหาดูพื้นฐานก็จะเป็น mindset money management หุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำกองทุนคริปโต สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ งบการเงินการประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น 6 ประเภท Fund Flow Business Cycle และเอา paper หุ้นสวยๆ มาศึกษากัน ส่วนกราฟเทคนิคผมสอนอะไร สอนตั้งแต่การตั้งค่ากราฟใน Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Reward to Risk Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้นและพิเศษนะครับ ทุกสุดสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นะ โดยประมาณผมจะมีการตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ เนื้อหาทั้งหมดเนี้ยอยู่ในเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ จะอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เข้าเรียนตรงเวลากันประมาณ 10%ไม่ถึง 20%เลยครับ เราใช้ระบบผู้ใหญ่นะครับ เรียนเสร็จมีปัญหาส่งไลน์มาถามได้ ผมจะมีไลน์กรุ๊ปให้ตอบคำถามสรุปตลาดอัปเดตตลาดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเรียนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็วันพฤหัส 6 โมงเย็นนะครับ อ่านกราฟเทคนิคมีอะไรบ้าง อันนี้คือคอร์สเทคนิคอล102 เช่นเดียวกันครับ ใช้ได้ทั้งหุ้นทองคำกองทุนคริปโต สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เทคนิคอลเราจะเรียนกันทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง 10 สัปดาห์ อันนี้เรียนไปแล้ว 1 ครั้ง สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ราคาจะเป็น 5,900 บาท เทคนิคอล102เนี่ยผมสอนอะไรบ้างนะครับ เทคนิคอล102 ผมสอน Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward การแบ่งไม้ซื้อ การแบ่งไม้คัด ทฤษฎีดาว Elliott Wave นะครับ กราฟเทคนิคกับหุ้นกองหลัง กฎสูตรแก้ดอย VRVP DIOSC OBV และสูตรสแกนหุ้น แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ท่านเข้ามาผมแถมคลิปเทคนิค 101 ที่เพิ่งสอนไปเมื่อตอนต้นปีให้ด้วย 1 ปีผมสอนครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาทีหลังก็ต้องเรียนกับคลิปอยู่แล้ว อันนี้ผมสอนตั้งแต่การตั้งค่า Trading View เลยครับ Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขาย MACD RSI Stochastic RSI AI Indicator และ EMA ครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในหลาย ๆ ท่านเหล่านี้นะครับ เราสอนมา 4 ปีและกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ สนใจสามารถที่จะสมัครได้เลยตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ Hybrid 32 4,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ Technical 101 บวก 102 2 คอร์สเนี้ย 5,900 บาท และพิเศษสุดนะครับ จนถึงสิ้นเดือนนี้ สมัครทุกคอร์สจะเป็นราคา 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท นักเรียนเก่าลดพิเศษนะครับ สนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนยังไงก็ได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ